เราจะได้ปลด พันธนาการ ช้างแสนรู้ วิ่งชนไปทั่วมาแล้ว เดี๋ยวดาว ดาว ชึบอย่าด้วยดาว เรามีอาวุธนะดาววันนี้ เรามีนี่นะดาวไม่กลัวหรอก กำลัง ตัวกำลังดำๆโดนน้ำอยู่เอาเดินตามพ่อละดุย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  ดัก วิ่งเล่นเลยดาว ไปละตามอีกแล้วอุ้ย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  ไปยุ่งกับโมไซค์นะ กับลูกบอลเขา โอ้ย ไปเล่นด้วยกันเลยไปหอบไปเลยไป หอบไป เอาโมไซค์หนีก่อนนะเพราะว่าอยู่ใกล้ดาวไม่ได้ชนแน่ๆ ไอ้อ้วน โอ้ยโอ้ยขาหลัง เตะได้สูงมากเอาลุงไปแล้ว
วนยังแต่กับมอไซค์เดี๋ยวนี้
วิ่งหายเข้าไปในป่าแล้ว ไม่กล้าไปไหนไกลหรอกลูกช้าง
นี่ มา
เดินตามคนเดินตามพ่อแม่ก็พ่อแม่ แม่ก็ไปฝั่งนู้น
พี่อันนี้ดาว
เห็นของเล่น เห็นของเล่นเล่นของเล่นละ ว้าย คานดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ น่ารักครับ ดูขาเขา เอาวิ่งวิ่งวิ่งตามบอลแล้ว เอาละเอา ขาหลังขาหลังข้า นี่สนุกเขาละ
แม่ยังบ่มาพาลูกเลยบัน
แม่ก็ไม่สนใจลูกเขาลูกก็ แมลงอะไรนะมันตอมนะ เอาขาหลัง เอา วิ่ง ชนพ่อแล้วดาว เอา
โอ้ยเปลี่ยนมาแล้ว ถอย
หมูของเราก็ไม่สนใจแม่นะโอ้โหเจอสเต็ปหลังเข้าไป นี่ถอยไปตั้งท่าอีก อายอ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  ดาวแม่หายดาว โอ้ยสนุกมากเลย คนถ่ายก็สนุกไปกับคนดูก็สนุกนะครับ อ๋อหาย สนุกเขาล่ะ เต็มที่เลยครับ อย่าเตลิดมานี่เด้อ โอ้ย วิ่งเตะบอลโอ้โห เตะอัดต้นไม้ครับ ดอกนี้ขาหลัง หมุนวิปุ้ย หมุนวิปุ้ยครับ ไงโอ้ยต้นไม้หักอ่ะ โอ้ยโดนไปสายหลายดอก สับรัวแล้วครับ โอ้โหสับสับจนขาดโดนขาหลังดาวโอ้โหจนต้นไม้ขาดเลยฮะ สุดยอดแล้วไอ้ดาว หมุนวิปุ้ยครับงานนี้ อย่าเลยมานะ อย่าเลยมานะดาว อย่าเลยมาหาคนนะถ้าอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรครับเขาก็ไม่ แกล้งอะไรคนเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเราไปยุ่งเขาตอนที่เขาผูกไว้อย่างเงี้ย เขาจะ สนใจคนมาก อยู่นี่ลุงเดี๋ยวเขาเล่นเอง โอ้ โอ้นี่อยู่นี่อู้ขาลังนะ อย่านะนี่เป็นไงล่ะโดนเลยเป็นไงล่ะ จะมา